ไฝ ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนมีอยู่บนร่างกาย แต่ไม่เคยใส่ใจ โดยได้แยกประเภทของไฝออกเป็นสองชนิดหลักอย่างชัดเจน ได้แก่ไฝแดง Cherry Angioma และไฝดำ Melanocytic Nevus ไฝแดงคือการรวมตัวของหลอดเลือดฝอยใต้ผิวหนัง มีลักษณะเด่นคือสีแดงสด และมักไม่เป็นอันตราย ส่วนไฝดำคือกลุ่มเซลล์สร้างเม็ดสี หรือเมลานิน ซึ่งส่วนใหญ่ไม่อันตรายเช่นกัน แต่มีโอกาสบางส่วนที่จะกลายพันธุ์เป็นมะเร็งผิวหนังชนิดร้ายแรงที่เรียกว่าเมลาโนมาได้ ข่าวนี้ยังได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการเฝ้าระวังไฝด้วย หลักการ A B C D E ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการคัดกรองเบื้องต้นว่าไฝเม็ดไหนควรได้รับการตรวจจากแพทย์ A B C D E ย่อมาจาก A Asymmetry รูปร่างไม่สมมาตร B Border ขอบไม่เรียบ C Color สีไม่สม่ำเสมอ D Diameter ขนาดใหญ่กว่า หก มิลลิเมตร และ E Evolving มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ยังได้กล่าวถึงวิธีการรักษาไฝทั้งสองชนิด เช่น การใช้เลเซอร์ การจี้ด้วยไฟฟ้า หรือการผ่าตัด ซึ่งทั้งหมดต้องทำโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น และสุดท้ายได้ให้คำแนะนำในการดูแลตัวเองอย่างง่ายๆ เช่น การหลีกเลี่ยงแสงแดด และการสังเกตผิวหนังอย่างสม่ำเสมอ ผมมองว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของสุขภาพผิว แต่เป็นบทเรียนสำคัญของการบริหารความเสี่ยงในชีวิตครับ ไฝเล็กๆ บนร่างกายก็เหมือนกับความเสี่ยงที่มองไม่เห็นในพอร์ตการลงทุนของเรา หลายคนอาจคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อย และมองข้ามไป จนกระทั่งความเสี่ยงนั้นเติบโตขึ้นกลายเป็นปัญหาใหญ่ในอนาคต เช่นเดียวกับเม็ดไฝที่อาจกลายเป็นมะเร็งผิวหนังชนิดร้ายแรงที่เรียกว่าเมลาโนมาได้ การที่เราหมั่นสังเกตผิวหนังตัวเองอย่างสม่ำเสมอตามหลัก A B C D E ก็เหมือนกับการที่เราทำ due diligence หรือการตรวจสอบสถานะของบริษัทที่เราจะไปลงทุนนั่นเองครับ ถ้าเราเห็นสัญญาณเตือนแต่เนิ่นๆ เราก็สามารถเข้าไปจัดการแก้ไขได้ทันท่วงที เช่นเดียวกับการปรับพอร์ตการลงทุนเมื่อตลาดมีความผันผวน การป้องกันและรักษาแต่เนิ่นๆ ไม่เพียงแต่ช่วยลดความเสี่ยงด้านสุขภาพเท่านั้น แต่ยังช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการรักษาในระยะยาวด้วย เพราะการรักษาโรคที่ลุกลามแล้ว ย่อมมีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่า และผลลัพธ์ที่อาจไม่ดีเท่าที่ควร นอกจากนี้ การให้ความรู้เรื่องไฝยังสามารถเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจได้ด้วยครับ ในยุคที่ผู้คนหันมาใส่ใจเรื่อง wellness หรือสุขภาพแบบองค์รวมมากขึ้น ธุรกิจด้านความงามและการแพทย์ผิวหนังจึงเติบโตอย่างก้าวกระโดด การมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องจะทำให้เราเป็นผู้บริโภคที่ฉลาด และตัดสินใจเลือกใช้บริการต่างๆ ได้อย่างเหมาะสม ไม่ตกเป็นเหยื่อของผลิตภัณฑ์หรือบริการที่โฆษณาเกินจริง คุณเคยสังเกตไฝบนร่างกายตัวเองด้วยหลัก A B C D E บ้างไหมครับ ถ้าเคยลองมาแชร์ประสบการณ์กันหน่อยครับว่าคุณพบความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง และคุณคิดว่าการให้ความสำคัญกับสุขภาพผิวหนังเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตจริงหรือเปล่า